สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวยครับ วันนี้จะมาสรุปและให้แนวทางคร่าวๆสั้นๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางเข้ากรุงเทพละ นะครับเรามาสรุปแนวทางฮานอยของวันอาทิตย์ ที่ สิบเจ็ด กันนะครับ อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นั้นนะครับ สี่นอยของเราก็เข้าเต็มนะครับทุกนอยเลยเนาะฮานอยเฉพาะกิจก็ สี่ศูนย์เจ็ด นะครับล่างมา ห้าหนึ่ง นะครับก็ ศูนย์เจ็ด เราก็มาตัวกลับเนาะ เจ็ดสิบ ในชุดนอกตารางนะครับส่วนฮานอยพิเศษนั้นบนมา เก้าเก้าเจ็ด ล่างมา เก้าแปด นะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า มาตัวกลับนะครับส่วน เก้าแปดแปดเก้า ก็มาตัวตรงๆนะครับ ฮานอยปกตินั้น สามสี่เจ็ด ล่างมา ศูนย์หนึ่ง ครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ มาตัวกลับนะครับส่วน ศูนย์หนึ่ง มาตัวตรงเนาะ ปิดท้ายฮานอย วี ไอ พี ครับ ศูนย์หกสอง ล่าง เจ็ดหก นะครับ เจ็ดหกหกเจ็ด มาหรือยังมาครับมาตัวตรงเลยเนาะแล้วก็ หกสองสองหก มาตัวกลับนะครับ สี่น้อยนะครับก็เข้ารัวๆครับ ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด เก้าแปด สี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งหกสอง และ หกเจ็ด นะครับ สำหรับรอบของวันที่ สิบเจ็ด วันอาทิตย์เนาะ สงกรานต์ปิดท้ายสงกรานต์ก็เฮงก้าปังไปในรอบวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ สิบแปด เดี๋ยวจะให้ไว้นะเพราะว่าอันนี้ทำคลิปสั้นๆให้เนาะ สำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ในกลุ่มหรือไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็ตามนะครับวันนี้จะให้ตัวชุดนอกตารางไปด้วยทีเดียวเลยเนาะจะได้ ไม่มีใครเสียใจนะครับ ยังไงก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาเนาะการนำไปใช้งานทุกครั้งนะครับ ในรอบที่ สิบแปด ก็ให้ไว้ตามนี้นะฮะ เลขคำนวณสูตรก็วางไว้จับได้วินได้นะครับ เบิ้ลก็วางให้น่าจะมาเบิ้ลวันจันทร์มาอยู่แล้วล่ะนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้วันนี้เลขอาจจะต่ำครับ ต่ำสลับท้ายๆสูงเนาะ ส่วนเด็กรอบก็ให้ไว้ฮะระวังเบิ้ลสามเนาะ แล้วก็ชุดกันก็การแปดเจ็ดสามหนึ่งนะครับลาวพัฒนา ชุดนี้ใช้ได้ครับแล้วก็ใช้ชุด เดิมก็ยังใช้ได้นะชุดเดิมที่เคยให้ไว้ลองลองหยิบมาใช้ดูนะ แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่มให้นะครับ ส่วนชุดนอกตาราง เดี๋ยวคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม วี พี จะน้อยใจก็อ่ะมีให้นะครับเนี่ยตามนี้เลยนะจ๊ะ ก็ลองดูครับในรอบของ วันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนนะครับวันทำงานวันแรกหลังเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ใครที่กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะปลอดภัยนะครับมาสู้การสู้งานสู้ชีวิตกันต่อ ส่วนคนที่ทำงานแล้วก็ง่วงเหงาหาวนอนก็อดทนกันไป นะครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีในวันข้างหน้าเนาะยังไงก็ขอให้เฮงให้ปังครับอย่าลืมติดตามแนวทางของ คอพารวยทุกวันมีให้นะครับความเฮงความปังมีอยู่แล้วครับสูตรเจาะของเราไม่ผิดหวังทุกวันครับ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้มาสัมผัสเองเนาะ นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับ สำหรับกรีสวัสดีครับ